เราเล่นกับชีวิตคนไทยไม่พอแล้วเหรอครับ นี่จะมาเล่นกับชีวิตลูกหลานเลย มันไม่ใช่ลูกคุณหลานคุณผมรู้ แต่มันลูกเราหลานเราครับ ชีวิตของลูกหลานมีความหมายครับ ผมไม่ได้เป็นหมอนะครับ ผมไม่ได้เป็น expert อะไร แต่ผมเป็นคนที่ตามข่าว หาข้อมูลตลอด ก็มีหมอหัวเทาคนนี้นะครับ หมอยงใช่ไหม วันนี้เห็นเขาออกมาพูด หวังว่าไม่จริงนะ หวังว่าเป็น fake news นะ แต่ถ้าจริงเนี่ย ก็กลับมาอย่างที่ผมพูดนะครับ ผมผิดหวังกับหมอไทยตลอด ทั่วโลกเขาระมัดระวังมาก เรื่องฉีดยาวัคซีนให้กับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 17 ในอเมริกาวันนี้นะครับเขาอนุมัติให้ฉีดได้ 12 ถึง 17 แต่ให้ฉีดไฟเซอร์อย่างเดียว นี่เป็นยาเดียวเลยในโลกนี้ที่ องค์การอนามัย FDA WHO ของอเมริกาของโลก เขาอนุมัติให้เด็กอยู่วันนี้ แล้วเขาบอกให้ฉีดเนี่ยต้องฉีดครบโดส ครบโดส 2 โดส แต่คุณหมอออกมาพูดวันนี้ว่า ให้ฉีดเข็มเดียวก็ได้ เขาคงคิดว่า 1 เยาวชนไม่ค่อยติด อันนี้ไม่จริงครับ เดลต้าไม่เลือกเลยครับ เด็กอายุ 2-3 ขวบยังติดได้เลย 2 เขาคงคิดว่า ทอมมันคิดมาก คนอเมริกันคิดมาก มันจะรู้ดีกว่าคนไทยได้ยังไง ผมไม่ได้อเมริกันรู้ดีกว่านะครับ แต่นี่เป็น Data จากอิสราเอล Data จากยุโรป Data จากทุกคน ก็เพิ่งมีหมอไทยเนี่ย ที่ออกมาบอกว่า เข็มเดียวก็พอ หมอครับ หมอเล่นกับชีวิตคนไทยมาปีครึ่งแล้วนะครับ นี่จะเล่นกับชีวิตเยาวชนเลยนะครับ ช่วยกรุณาให้ข้อมูลเนี่ยที่มันตรงกับข้อมูล fact ที่ CDC อเมริกา FDA อเมริกา อิสราเอล ยุโรปเขาบอกมานะครับว่า ฉีดแล้วมันต้องฉีดครบ 2 โดส อย่าพูดอย่างนี้ครับ อีกอย่างนะครับที่ผมได้ยินมาก็คือว่าประเทศไทยตอนนี้พิจารณาว่าจะฉีดซีโนฟาร์มหรือซีโนแวคให้กับเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 หรือเยาวชน ยังไม่เห็นประเทศไหนในโลกนี้เลยนะครับ ที่อนุมัติยาพวกนี้ฉีดให้เยาวชน ผมไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะ แต่มี Data ก่อนได้ไหมครับ ที่จะเอายาเนี่ยเข้าไปในร่างกายของลูกหลานของเรา ถ้าหมอถูกผมไม่เถียงเลย แต่อย่างน้อยอย่าพูดด้วยอารมณ์ได้ไหมครับ อย่าพูดด้วยว่ากูเก่งกับพวกฝรั่ง ไม่มีใครเก่งกว่านะครับ มันมีแต่ fact แล้ว fact วันนี้เยาวชน 12 ถึง 17 ฉีดได้แต่ไฟเซอร์ อายุต่ำกว่า 12 เนี่ยยังไม่มีใครอนุมัติให้ฉีดเลยนะครับ เขาพิจารณากันอยู่ Data กำลังคิดกันอยู่ แต่จะออกมาพูดกันเร็วขนาดนี้ไม่เหมาะ แล้วผมก็ได้ยินข่าวมาว่ามีบางโรงเรียนนะที่เชื่อหมอพวกนี้นะ เราก็บอกพ่อแม่เลยบอกว่า ลูกอายุต่ำกว่า 12 หรือเด็กเนี่ยต่ำกว่า 17 เนี่ยต้องฉีดซีโนฟาร์มหรือซีโนแวคก่อน ถึงจะให้เข้ามาเรียนหนังสือ เราเล่นกับชีวิตคนไทยไม่พอแล้วเหรอครับ นี่จะมาเล่นกับชีวิตลูกหลานเลยเช็ค fact ก่อนครับ เอา fact มาอธิบายให้เราฟัง ไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้สึก มันไม่ใช่ลูกคุณหลานคุณผมรู้ แต่มันลูกเราหลานเราครับ ชีวิตของลูกหลานมีความหมายครับ ขอบคุณมากครับ